เอาละครับก็สวัสดีชาว Genshin Impact ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์กล่องทองกันสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ขอข้ามผ่านทางไปการกด Subscribe และกดไลค์เช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เราวาร์ปไปที่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลย หลังจากเราวาร์ปมาแล้วเนี่ยก็เดินตามผมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ พอถึงเส้นทางตรงนี้เนี่ยให้เราลงไปข้างล่าง เราจะเจอกับทางเข้าลับนะครับผมที่มีเสียงเพลงออกมา กับเดนโดกานัมที่อยู่ตรงนี้ ให้เราเก็บเดนโดกานัมเนี่ยแล้วก็มาเล่นเพลงตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปข้างใน หลังจากเราเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับหินที่ถูกปิดผนึกอยู่ ก็ให้เราใช้เดนโดกานัมเนี่ยยิงเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยกล่องก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บกล่องแล้วก็รอเปิดไวฟูที่เราชอบได้เลยครับผม เป็นไงครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันครับทุกคน ไกด์คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยก็ขอให้ติดตามชมต่อไปนะครับ บ๊ายบาย